ไม่พี่กี่บาทครับไม่18,000มั้ง
เย็ด
ขาไม่7,000
เย็ด
interface 15,000
เออ
คอม70,000
เออ
ยังอีกวะจะขิงอะไรวะ
เมีย10 คน1 ล้าน จะเอาไงอ่ะ
โอเคโอเคยอมพี่มี20
เออ <laughs>
มันอยู่ใสวะเอาอันบ่แบ็คเก็บปืนบนสะพานจัดมาเลยข้างล่าง นี่ไงปืน
อะไรโอ้ยเอกเปดแล้วไงวะ
เอ้า <laughs> ไม่ได้เดินมาตรงนี้หรอ
ไม่
แล้วไงแบ็คนั่นไงตัวหนึ่ง
ไหนล่ะ
เรียบร้อยแตกหนึ่ง อุ้ยเอาคิดกูนึกว่าคนยิง
มันยิงมันยิงพี่มันยิงมันยิงเฮ้ย
โอ้มันยิง
ใช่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 พี่โอ้ยแม่งเอ้ยมึงยิงพี่กูเลย
ลุกขึ้นแปะ ลุกขึ้น
ยิงพี่กูแล้ว
ไอ้เหี้ยแบ็คไม่มียาโอ้โหแบ็คไอ้เหี้ยมึงไม่มียาเนี่ยมึงไม่มียาโอ้
ทำไม เอออะไรวะอย่างงอแงดิโอ้กูเนี่ยศพนี่ผมให้แล้วกันนะผมยิงได้ศพเนี่ยอ่ะพี่เอาไปเลย
ก็จะ <laughs> ไม่คุ้มไหวเหี้ยสวัสดีครับพี่ครับลุงตู่ออกยังผมเพิ่งเติมเน็ตมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยอยู่ที่เดิมนั่นแหละนั่งที่เดิมนั่นแหละ
แล้ว กูเฮ้ยมีคนมา อยู่ใน
เหี้ย
เงียนอยู่ในเงียนเออชักปืนมาโอเคอยู่เฉยๆด้วยอาตมา
ได้เลยอาตยม
ไม่รู้ไม่ชี้เห็นไม่ชี้อาบน้ำอยู่อาตมาเลยเปิดดู นั่นน่ะมันรู้เรื่องอ่ะมันรู้อ่ะมันนึกว่าแบบเราแบบอยู่ข้างบนไงพี่แต่ที่จริงแล้วเราอยู่หลังโซฟาเอ้ยพี่อย่าเอาหัวไม่เหม่งไปงั้นมันสะท้อนแสงไงเย็นกลับมาก่อน
วันนี้กูจะได้ฆ่ามันไหมเนี่ย
พี่ มาเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่ว่ามัน
กูถามจริงวันนี้กูจะได้ฆ่ามันไหมเนี่ย
ตีหนึ่งมาพี่ตีหนึ่งมาไม่ต้องพี่ไปเลยพี่ชายมันขึ้นมามันจะขึ้นมามันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาดิมันขึ้นมาเลยพี่ ขึ้นมายิงยิงมันเออเข้าไปในเฮิร์นในนั่นในเฮียนในเขียน เฉยเฉยนิ่ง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 มันไม่ดูไม่ดูไม่ดู
บู๊แล้วบ่ถือแล้วบ่โดนบ่โดนบ่โดน
มันดีกว่า ไม่ดู มันถือเราถือเราเอาเลยพี่เออยิงเออพี่อย่าเล็งทำไมวะอย่าเล็งดิ เอออุ้ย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 หิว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 
เอา
เฮ้ยแขน
ยิงมือมันได้ปะ
โผแขนโผแขนมันโผ มีระเบิดปะ เอ้าสวัสดีเพื่อนเนี่ย
ร้องไห้
คือ
เอายืนมาพร้อมกันปั๊บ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 เอาเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กูตั้งอีกเฮ้ยเชียร์ละ
ระเบิดพี่ ระเบิดได้ปะ มีระเบิดไหมระเบิดไหมระเบิด
เอามา come on come on
เอ้ยยิงข้างนอกพี่ยิงข้างนอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงกระโดดไอ้สัตว์เฮ้ยมัน warp ไอ้สัตว์แม่งกระโดดถอยหลัง warp ไอ้เหี้ยแม่งยังไงวะเนี่ยเอ้ยขอบคุณ11ดวงครับมาจากน้องสรวิทย์นะสุศิรวิทย์เหรอขอบคุณมากๆครับสุนัขเกิดทุกวันไม่เคยอ่านชื่อกูแล้วมึงทำไมอ่ะมาดิ
ไปไหนต่อ อ้าว
ไม่อ่านอ่ะ ไม่อ่านอ่ะเฮ้ย
อ่า
ทำไมอ่ะ สวัสดีครับผมง่วงนอนครับพี่นอนนอนนอนดูไปด้วยหลับปุ๊บไม่ว่ากัน
นั่งดูในฝันกันนะจริงๆแล้วเต็ม
เดี๋ยวหนูแบ็คจะไปเข้าฝันน้องไงนะ
มันมี
ทำตัวสบายสบายถอดเสื้อรอ
อะไรวะ <laughs>
บอย บอย
เล่นเกมดีกว่า เล่นเกมดีกว่า ไป
โอ้ยเกมนี้มันได้จริงๆเลยแบ็คชอบป่ะ
แฟนผมใส่มา
อุ้ย เสียงพี่จริงๆเลยใช่ไหมครับใช่ครับนี่คือเสียงผมเลย
เฮ้ยทำไมเสียงใกล้ๆอ่ะ
ไม่ได้ยินนะพี่ไม่ได้ยินนะ
เฮ้ย
มันหลอนเปล่ามันหลอนเปล่า
ได้ยิน ได้ยินได้ยินได้ยิน
มันบั๊กไหม
อ้าว เฮ้ย นี่ได้ยินตรงเนี้ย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  ไป
อ๋อ
พี่มา เห็นไหมเห็นนะ
มีปุ่มขึ้นรถปะ เฮ้ยเอา
เฮ้ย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 
เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเอ้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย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 
เอา เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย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 
ไป หนี
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะนั่นอ่ะเมื่อกี้ก็โคตรงงเลยสัตว์ สวยน้องชาย เยี่ยม
มันเร็วมันเร็วมันเร็ว
เอ้ยแบ็คระวัง อุ้ยไอ้วัวน่ารักด้วย <laughs> ตาย
เอ้า
เฮ้ยแบ็ค9 kill แล้วนะตอนนี้ผมบอกเลยนะโคตรก๊อตนะ นี่ไงโป๊ะ <laughs> มีคนยิงมันมีคนยิงมัน มีฝั่งขวามีคนยิงฝั่งขวา นั่นไง โบ๊ะไปทีนึงแล้วก็ต่อด้วยปืนนี้สวยจะตายแล้วอุ้ยแบ็คระวังเพื่อนมัน ว้าวอุ้ยแย่ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ยว่ะ
14 คิวอ่ะ
โอ้ย14 kill ไอ้สัตว์
กูทำได้ไงวะ
จะเหมาคนเดียวหรือไงไม่ใช่คนแล้วไอ้แบ็กอะไอ้แบ็กไม่ใช่คนแล้วมันคือมนุษย์ต่างดาวเอเงียน
อยากยิงคนบ้า เรียบร้อย ไม่
ไม่ได้ดูดคนมาทดลองนะดูดสาว
อย่าโปรโมทอย่างนั้น เออจะผิด กำได้แค่ก่อ
กำนั่นคือกำเบ ว้ายเพออกกันไกล
แบกว่
สรุปไปมาเป่ายิงฉุบ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่อวยพรวันตายให้ผมหน่อย อ๋อไปสู่สุคติครับ อะไรของมึงเนี่ยถ้าแฟนเราเปลี่ยนไปต้องทำไงดีครับเลิกไม่รู้เลยแก้ปัญหาเอาเองครับเราต้องดูสถานการณ์ก่อนว่าแฟนเราเป็นยังไงจบแฟนเรานะเปลี่ยนไปใช่ปะเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะเราหรือใครหรืออะไรยังไงถ้าเปลี่ยนไปเพราะเราเราเปลี่ยนตัวเองถ้าเปลี่ยนไปเพราะคนอื่นเราไม่ต้องเปลี่ยนปล่อยแม่งแค่นั้นแหละไม่จะยากตรงไหนเลยไม่รักดี งูพิษอะไรเงี้ย <laughs> พี่ผมโดนเกรียนรหัส Free Fire ไป2วันแล้วผมไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ได้ เกรียนในที่นี้คือเขาเปลี่ยนรหัสไหมมันเป็นคนรู้จักที่รู้จักรหัสเราไหมอะไรพอเอาผิดไหม
ถ้ามันโดนเกลียนมันไม่ได้โดนเกลียนง่ายๆหรอกก็ไม่เอารหัสไปให้คนอื่นอ่ะแค่นั้นแหละ
มันโดนเกรียนยากอยู่นะรหัสเราหลุดหรือเปล่าหรือว่าเราขายแล้วแบบไอ้นี่เป้าแบบไปให้รหัสเข้าไปก่อน
เออใช่หาย ไม่ผ่านกลางเปล่าไม่ผ่านกลางเปล่า
ถ้าไม่ผ่านกลางนี่มันเป็นความผิดของเรานะ
โดนเกลียนให้ อะไรเออใช่
มีหลักฐานที่จะเอาผิดเขาด้วยไหมนะถ้ามีอ่ะก็จัดเลย
อืมใช่ รหัสมันไม่ได้โดนเกลียนแน่ๆแล้วไม่งั้นแม่งผมว่าพี่วินโดนเกลียนไปหลายไอดีแล้วมั้งเนี่ย
โดนสาวหลอกไปก็โดนเลยแบ็กกันนะพี่ยืมรหัสเล่นหน่อยค่ะหนูเปิดนมให้ดูเลย
เอาไปเลยเอาไป
เอาเลยเอาเลยน้องเอาไปเลยน้อง
เอายูทูบกูไม่ได้เอาไปเลยเงินเดือนอะไรเอาไปหมดเลย
เดี๋ยวรหัสอะไรเอาไปถ้าอุทงเอาไป เรียบร้อยอ่ะ
เป็นไงพี่ผมเองครับพี่ผมเอง
ตัวเมียโคตรเออเลยครับ
ไปเลยคนละฟ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 งงนะงงนะอะไรอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยไม่จอดครับไม่จอดครับไม่จอดครับลาก่อนครับทุกทีทุกทีเจอกันครับเจอกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เห็นรถกูเหรอ รถกูคุณขโมยมาเมื่อกี้
นี่ จัดมันดิ เฮ้ยมันไปหากันแล้วมันไปหากันไปหากันแล้วอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันนั่นตรงนั้นแหละ โอ้ยกูโดนเอ้ยแบ็คแบ็คแบ็คหลบก่อนความไม่รอดบกเสือบกเสือบกเสือน่าจะล้มแน่นอน เอาเสือกลายเป็นไก่เอา
ตายแล้วเหรอเฮ้ย
พี่แบ็คครับจัดการให้ผมดีครับผม
เฮ้ยนี่ จัดการเหรอพี่ไป รอเลย
ไอ้แบ็คกูจะตาย
เอาพี่ไม่ตายอ่ะไอ้เหี้ยพี่มาเลยพี่ไม่ตายอ่ะ
บอกแบ็ค ไอ้สัส ไอ้แบ
ไอ้พี่ไม่รู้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 
็คกูจะแม่ง มันมาแล้วเฮ้ยไปวิ่งระเบิดมา
ไม่รู้
ไอ้สัตว์เอ้ยกูนอนแม่งแล้ว
โอ้ระเบิดมึงเยอะจังวะเพื่อน
อ้าว
กันเลย
กูจะตายแล้วเด้อ ก็มาดิครับก็มาดิครับบุ๊ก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 อยู่ไหนเด้อเฮ้ยคือแบบโผล่ขึ้นมาก็ต้องขึ้นมาเฮ้ยอยากตายอยากตายครับอยากตายครับผมโอ้
ไม่หลบเลยว่า มาไหนดิ ไม่ตาย
ยเฮ้ยมาแล้วโอ้ย
เฮ้ยมาจากไหนเฮ้ย พี่ต้มไปพี่
เอา
มาจากไหนอะเฮ้ย
แล้วแต่นะ เนี่ยเอาตายแล้วลูกเอา
ช็อตเหี้ยอีกแล้วทำ